เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีสมชายแสวงการมองคดีบอสอยู่วิทยามีการตัดตอนกระบวนการยุติธรรมชี้ควรนำเรื่องกลับสู่กระบวนการของศาลแนะพิสูจน์พยานหลักฐานกันใหม่ สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีมนูญมองราคาน้ำมันช่วงนี้ทรงตัวคาดทั้งปี สามสิบแปดถึงสี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลจับตาโควิด สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เยี่ยมศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรีพร้อมเตรียมตั้งศูนย์เด็กเล็กดูแลบุตรคนทำงานกลางคืนแห่งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวิสามัญคนร้ายยิงตำรวจโคราชบาดเจ็บสาหัสขณะล่อซื้อยาไอซ์หลังต่อสู้ขัดขวางยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ขณะเข้าทำการจับกุม
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup